เดี๋ยว ថ្ងៃនេះ នឹមកូនធ្វើขนมเค้ก ធ្វើពីមុនហើយមិនប្រសពความสำเร็จ
ความสำเร็จ อันนี้รอบสองนะคะ
ធ្វើរอบសងមើលខំធ្វើតែនំនឹមកូនស៊ីឡើងស្ថិតខ្លួនឯង មានកូនស្ថិតអុយស៊ីមិនកើតទេ ខំស៊ីខ្លួនឯងស្ដាយ เริ่มធ្វើថ្មីទៀតហើយ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับนะจ๊ะ
នឹងប្រសពความสำเร็จរុយ
ทำให้ทำ นี่นะคะ แล้วก็ผงฟูค่ะ
កូនក៏មិននឹងរឿងធ្វើនំ
ปามคนไปลูก
ខំមើលជាណា
ค่อยๆ คนค่ะ
សង្ស័យធំទៅនំមិនពេញរយទេ ចិញ្ចឹមកូនក៏មិនពេញ ចិញ្ចឹមចៅក៏នឹងកន្លះទៀតវ៉ា ក្លាយพันธุ์ទៅអស់ហើយ ส่วนผสม
ส่วนผสมมีไข่ไก่ มีไข่ไก่สองฟอง มี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่จัดการใหม่ก่อนลูก
คน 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 เขาให้คน คนเร็วๆ
ร่อนแป้งก่อน อันนี้ผงฟู มา ปามปาม ถอยแม่ ทำมาให้แม่ทำมา เดี๋ยวไม่ต้อง ไม่ต้อง ปามปามทำ
ปามปาม ឲ្យធ្វើ មិនធ្វើគោរ
ไม่ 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 อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเสีย
เออ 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 เดี๋ยวจะเสีย นั่งดูแป๊บนึงก่อน
แม่จัดการปามปามสิ นี่
ไม่ต้อง
ปามปามเปิดดูอันนี้ก่อนว่ามันใช่ไหม แม่ทำถูกไหม แน่
ปามปาม นู่ ปามปามดูส่วนผสม
ถ้าไม่มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ใช้แป้งเค้กได้ แต่แป้งอื่นๆ อย่างเช่นแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน แป้งข้าวโพด ไม่แนะนำให้ใช้ค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมที่ได้ให้เข้ากัน
เสร็จแล้ว พอแล้ว ไม่
พอเข้ากันแล้วหยุดมือนะคะ อย่าคนนาน
ไม่ เขาไม่ให้คนแล้ว
ที่เราคนนานเกินไปเนี่ย เนื้อขนมที่ได้จะเหนียว
เหนียว
เมื่อคนเสร็จเรียบร้อย ส่วนผสมเราจะข้นหนืดประมาณนี้ค่ะ เทแป้งลงพิมพ์ที่ต้องการได้เลย คลิปนี้ป้าใช้พิมพ์ 3 2
พอแล้ว ปามปาม
สูตรถ้าเทเนื้อแป้งประมาณป้าจะ
เดี๋ยวเอาอันนี้แป้ง แม่จะเทแป้งแล้วค่ะ แม่จะเทแป้งเลยนะคะ ใส่แกะ ใส่อันนี้นะ ปามปามช่วยแม่ไหม เดี๋ยวเราจะต้องทา ปามปาม มันจะรุนเรียง
เดี๋ยวจะเทน้ำมันพืช
ทาน้ำมัน ทาน้ำมันไม่ให้ติด
ในที่สุดขนมก็ทำเป็นแล้ว สองรอบ สองรอบกว่ารอบนี้ นุ่ม อร่อย
ถูกสูตร
ถูกสูตร ไม่ต้องป้อนให้หรอก มันก็เด้งแต่ป้อนให้ สวัสดีค่ะ ขนมเป็นแล้วค่ะ สองรอบเลยค่ะ
เค้กวานิลา
เค้กมาลีลา มาลีลา
วานิลา
เค้กวานิลา ไม่ใช่มาลีลา โอ้ย เฮายากนะ
ออกมาอุ้มไปไหนเนี่ย ปอนปอนมาหา ปอนหายไปไหน ที่กินขนมกับยายไหม
สวัสดีค่ะ
กินขนมกับยายไหม